GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีคนน่ารักทุกคนนะ สวัสดีพี่น้องเราชาว GuSu Land คนที่ชื่นชอบเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อที่ติดตามรับชมข่าวคราวของเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อในช่วงของวันเริ่มต้นเดือนสุดท้ายของปี 2024 นี้สำหรับวันที่ 2 ธันวาคม ส่งความสุขยังทุกคนด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆและขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านอย่างมากล้น รวมถึงคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะ คนที่ชื่นชอบเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อแบมก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำงานนะคะเราก็อยู่ด้วยกันมา5 ปีแล้ว เรามาเริ่มต้นนะคะที่ลุคของเซียวจ้านพี่น้องคงจะเห็นไปแล้วนะคะ เรามาหวีดกันดังๆ พร้อมกันอีกรอบหนึ่งสำหรับลุคที่สุดแสนจะเท่และกร้าวใจนี้ แล้วผมชอบโทนสีของภาพที่ออกมาด้วย มันคลาสสิกจริงๆ เซียวจ้านมีหนวดหน่อยๆนะคะ แล้วก็สวมใส่แว่นตาของแบรนด์โมซันแต่งตัวก็แบบเท่ๆ ยืนอยู่ชายหาดนะคะของประเทศอิตาลี เป็นหาดทางด้านตอนใต้นะคะของอิตาลีนั่นเอง เซียวจ้านอัพ 15 ภาพด้วยกันนะคะ บอกว่าบันทึกขอบคุณเซียวจ้านมากๆเลยนะคะที่ได้แบ่งปันความสุขนี้มาให้พวกเราส่งท้ายในเดือนพฤศจิกายน ตอนนี้เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ เราก็เป็นกำลังใจกับเซียวจ้านเหมือนเดิม รวมถึงอัลบั้มของเซียวจ้านด้วยโซโล่อัลบั้มอัลบั้ม 我们 เราขอแสดงความดีใจกับเซียวจ้านด้วยสำหรับอัลบั้มคุณภาพจริงๆนะคะส่งท้ายปี 2024 นี้ของประเทศจีน แล้วก็เป็นอัลบั้มที่จัดเต็มในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเพลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอ และเซียวจ้านได้มีส่วนในการเขียนเพลงนะทุกเพลงเลย มาจากชีวิตของเซียวจ้าน เป็นผลงานโซโล่จริงๆของเซียวจ้านค่ะ แสดงศักยภาพของเซียวจ้านซีโอด้วยนะคะในส่วนของ production สำหรับมิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยมมากๆ โซโล่อัลบั้มของเซียวจ้าน 我们 นะคะได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Asian Pop Music Award ประเภทเพลงภาษาจีนนะคะใน 2 สาขาด้วยกัน สาขาแรกนะคะคือ Best Male Artist ศิลปินชายยอดเยี่ยม ส่วนรางวัลต่อมา Song of the Year เพลงแห่งปีนะคะก็คือเพลง Why หรือว่า 我们 เพลงพวกเรา ก็เป็นเพลงแรกที่ปล่อยออกมาในอัลบั้มชุดนี้ เราได้รับการตอบรับโหอย่างล้นหลามมากจริงๆ ในส่วนมิวสิกวิดีโอของเซียวจ้านนะคะ เพลงเพลงนี้ค่ะ ปล่อยออกมาในช่วงวันที่ 12 เดือนพฤศจิกายนในช่วงเวลา 9:10 น.ผ่านทาง account เว็บของเซียวจ้าน ยอดวิวนะช่วงเวลาล่าสุดนะคะมากกว่า 120 ล้านวิว คอมเมนต์มากกว่า 1 ล้านนะคะ แชร์มากกว่า 1 ล้าน กดไลค์ไป 7.2 ล้าน เยอะมากๆ นอกจากนั้นนะคะสำหรับเพลงของเซียวจ้านเนี่ยก็ติดชาร์ตอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะสำหรับเพลงแต่ละเพลงที่ปล่อยออกมา ตอนนี้เพลงในอัลบั้ม 我们 ของเซียวจ้านนะคะก็ติดชาร์ตเพลงแห่งปีของ Tencent Announce Chart นะคะ 3 เพลงด้วยกันค่ะ มาแรงมากๆพี่น้องขนาดปล่อยมาช่วงปลายปี มีการจัดอันดับนะคะค่าดัชนีสูงสุดประจำสัปดาห์ที่ 3 นะคะเพลงจากอัลบั้ม 我们 ของเซียวจ้านอยู่ในท็อป 10 ไม่ว่าจะเป็นเพลง Why นะคะ 我们 ด้วยคะแนนที่ 98.47 อยู่ในอันดับที่ 5 และอันดับที่ 9 นะคะเพลง Go Ahead เพลงนี้
Was born to love you.
ตอนนี้เรามาที่พี่กุ้งอ้วนกันบ้าง ตัวแทนที่แบบสื่อสารสิ่งต่างๆจากเซียวจ้านเซียวจ้านซุนโอมาถึงแฟนๆ เป็นจดหมายที่อัพในช่วงวันที่ 30 นะคะ เดือนพฤศจิกายน มีทั้งแบ่งปันนะคะเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆด้วย พี่กุ้งอ้วนนะคะบอกว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็มาพร้อมกับเสียงเพลง เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมมากๆและเต็มไปด้วยความคาดหวังแล้วก็มีความสุขกันจริงๆ แล้วตอนนี้ก็อยากที่จะแสดงความขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับทุกคนที่สนับสนุนศิลปิน ก็คือหมายถึงเซียวจ้านั่นเองนะคะและผลงานเพลง นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังอยากที่จะแบ่งปันสิ่งอื่นๆอีกสัก 2-3 เรื่องกับทุกคนไอ้ข้าวกุ้งอ้วนก็บอกว่าอัลบั้มวอร์เมอร์เนี่ยเปิดตัวออนไลน์แบบครบถ้วนแล้ว แล้วก็ในช่วงเวลานี้เนี่ยทุกคนก็ได้แบ่งปันความรู้สึกและความเข้าใจในเพลง มีส่วนร่วมกันอย่างแข็งขันในกิจกรรม และสร้างสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยมมากมาย สิ่งเหล่านี้ก็มีส่วนอย่างมากในการเผยแพร่และโปรโมทอัลบั้มทำให้ผู้ชมมากขึ้นนั้นได้รับรู้และเข้าใจการแสดงออกทางดนตรีอย่างจริงใจของศิลปิน เราขอแสดงความขอบคุณทุกท่านอย่างจริงใจณที่นี้ และหวังว่าบทเพลงเหล่านี้ก็จะคอยเป็นเพื่อน ทุกคนในช่วงเวลาว่าง และให้พวกเรานั้นได้แบบยืดตัวมากขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้น โอบรับความสอดคล้องในชีวิตเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง กำจัดปัญหาและความกังวลที่มันไม่จำเป็น และก้าวไปข้างหน้า นอกจากนี้ physical ของอัลบั้มก็จะเปิดให้ presale เร็วๆนี้ และขอเตือนทุกคนนั้นมุ่งความสนใจไปยังสถานการณ์ของตัวเองเป็นหลัก บริโภคอย่างมีเหตุผล ซื้อตามความต้องการ และก็รอการเปิดเผยข้อมูล presale ทั้งหมดอย่างเป็นทางการอีกครั้ง โหน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ก็เตือนแฟนๆมาด้วยนะคะว่าไม่ต้องหักโหมในการซื้อในการ presale จนเกินไป และการ presale อัลบั้ม我们ของเซียวจ้านจะมาเร็วนี้ เราก็ได้แต่หวังนะคะว่าแฟนๆชาวไทยนั้นจะสามารถที่จะซื้ออัลบั้มของเซียวจ้านได้ ผ่านทางแพลตฟอร์มที่ซื้อง่ายๆนะคะทางด้านของประเทศไทย เราก็มารอคอยติดตามไปด้วยกันค่ะ มีข่าวคราวยังไงนะคะแบมก็จะรีบแจ้ง เพราะแบมเองก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันค่ะที่เฝ้ารอคอยจะซื้ออัลบั้มนี้ของเซียวจ้าน และพี่กุ้งอ้วนก็มีการพูดถึงภาพยนตร์ด้วย คือภาพยนตร์เรื่องมังกรหยก บอกว่า The Legend of the Condor Hero The Great Hero เนี่ยได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะเข้าฉายในช่วงเทศกาลตรุษจีน คือจะเข้าฉายช่วงวันที่ 29 มกราคมมาพี่น้อง เขาก็บอกว่าเห็นทุกคนช่วยกันแบ่งปันความรู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมตัวสำหรับภาพยนตร์ ก็รู้สึกขอบคุณมากๆ ขณะเดียวกันเนี่ยพวกเราก็หวังว่าทุกคนนั้นจะติดตามจังหวะอย่างเป็นทางการ ตลอดขั้นตอนการประชาสัมพันธ์ สร้างผลลัพธ์เชิงบวกได้ดี นอกจากนี้เราก็ยังขอเตือนทุกคนให้ระวัง พวกหวงหนิว หรือว่าบุคคลที่ไม่รู้จัก ซึ่งอาจจะใช้ชื่อภาพยนตร์ศิลปินเพื่อที่จะขายข้อมูล หรือว่าโรดโชว์ต่างๆ โควต้าเข้างานถ่ายรูปคู่ พี่กุ้งอ้วนก็เตือนเลยนะคะบอกว่าอย่าเชื่อในกิจกรรมออฟไลน์ต่างๆ อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า ระมัดระวังในการปกป้องทรัพย์สินของตัวเอง หลีกเลี่ยงการถูกหลอก แล้วก็ตั้งตารอคอยที่จะได้ชมภาพยนตร์อย่างเป็นทางการด้วยความราบรื่นไปด้วยกันสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าในช่วงของภาพยนตร์เซียวจ้านออกมามังกรหยก จะต้องมีการโปรโมทแบบอย่างใหญ่มากๆแน่ๆในประเทศจีน รวมถึงใน Southeast Asia ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีมิจฉาชีพและพี่น้องมาหลอกขายของบัตรที่โกงราคาที่ขายราคาสูงมากๆ ที่ไม่ได้ผ่านทางด้าน Official เราก็ต้องระมัดระวัง แล้วในส่วนสุดท้ายนะคะ พี่กุ้งอ้วนก็บอกว่าเนื้อหาที่เผยแพร่ทางออนไลน์เกี่ยวกับศิลปิน ก็คือหมายถึงเซียวจ้านนะคะ ที่จะเข้าร่วมงานส่งท้ายปีเก่าทางช่องทีวีดาวเทียมนั้น ก็ไม่เป็นความจริง เกี่ยวกับกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นของศิลปิน ทางภาพยนตร์และโทรทัศน์ งานพรีเซนเตอร์แล้วก็งานอื่นๆเนี่ยเราหวังว่าทุกคนนั้นจะยึดประกาศอย่างเป็นทางการตลอดเวลา นอกจากนี้ส่งข่าวให้พวกเราได้ทราบกัน แบรนด์ลิวเซินกับเซียวจ้านนะคะในช่วงวันที่ 30 พฤศจิกายนเนี่ยก็เป็นการร่วมงานกับเซียวจ้านครบรอบ 3 ปี ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ แล้วเขาบอกว่าในช่วงปี 2025 เนี่ยก็จะจับมือกันเดินไปด้วยกันอีกปี ก็ต่อสัญญากับเซียวจ้านยาวๆไปเลยนะคะจากแบรนด์ลิวเซินค่ะ มีตัดคลิปวิดีโอมาแบบน่ารักมากๆ บอกว่าเดินทางร่วมกับลิวเซินเนี่ยสามารถจะเดินทางได้อย่างสดชื่น แล้วก็ใช้ช่วงเวลาที่สดชื่น มากขึ้นร่วมกับแบรนด์ spokesperson อย่างเซียวจ้าน และมุ่งสู่ความสดชื่นมากยิ่งขึ้นในช่วงปี 2025 และส่งท้ายช่วงการอัปเดตข่าวคราวเซียวจ้านนะที่เสียงเพราะๆจากเซียวจ้านค่ะกับเพลงฝันดี เพลงบงนุ้ยนั่นเองนะคะราตรีสวัสดิ์ขอบคุณสำหรับเสียงที่เพราะๆนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับเซียวจ้านสตูดิโอด้วยภาพเบื้องหลังต่างๆเซียวจ้านหล่อมากๆ
别说了，天都快亮了，谢谢你送我的晚安。
晚安。
I was born to love.
现在我长时间不骑的话，我真的是挺痒痒。
หวังอี้ป๋อก็มาส่งความเท่และความน่ารักนะคะผ่านทางแบรนด์ Lacoste ส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนนะคะ ด้วยสไตล์เสื้อผ้าที่โหแบมชอบมากๆ เขาบอกเคล็ดลับการแต่งตัวช่วงวันหยุดของหวังอี้ป๋อก็ได้ถูกเผยมาแล้ว แรงบันดาลใจในแบบของบูมก็ปะทะกันหลากหลายสไตล์อย่างมีอิสระ ทำให้ช่วงของวันหยุดของคุณนั้น ดูไม่แบบจำเจน่าเบื่อต่อไป ก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะคะ มาทางภาพนิ่ง อย่างที่พี่น้องเห็นอยู่นะคะ นอกจากนั้นค่ะ ก็ยังมีวิดีโอโปรโมทกันด้วย ผ่านทางโต๊ะอินของ Lacoste นะบอกว่าโหมดในช่วงของวันหยุดกำลังที่จะเริ่มต้นขึ้นแล้วก็มาปลดล็อกวันหยุดของหวังอี้ป๋อไปด้วยกัน แบรนด์โลเอเว่ก็ส่งภาพโปรโมทมาด้วยนะคะหวังอี้ป๋อในฐานะของ ambassador ระดับโลกของโลเอเว่ค่ะหวังอี้ป๋อก็สะพายกระเป๋านะคะ Puzzle 4 ของ Early Spring 2025 Collection เป็นคอลเลกชันในช่วงปี 2025 นะคะของ Loewe สำหรับกระเป๋า ก็บอกว่าผสมผสานสไตล์ส่วนตัวเข้ากับแฟชั่นในช่วงของฤดูกาลใหม่หล่อน่ารักมากๆเลยนะคะมาริแคลได้ลงนะคะบทสัมภาษณ์หวังอี้ป๋อค่ะ สั้นๆ เกี่ยวกับเรื่องราวความประทับใจที่มีต่อเมืองหางโจวหวังอี้ป๋อก็ได้เปิดเผยนะคะบอกว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยความประทับใจที่มีต่อหางโจวมากที่สุดก็คือ มีสิ่งแวดล้อมเชิงนิเวศทางธรรมชาติ คือเยอะมากๆ และมีเส้นทางเดินป่าด้วย แล้วก็ยังมีเส้นทางที่สามารถจะใช้ปั่นจักรยานให้เลือกแบบเยอะมากๆ มันเต็มไปด้วยความสดใสแล้วก็มีชีวิตชีวามากๆนะครับ มันสร้างความ active ทำให้เราได้เห็นว่าเมืองที่เบื้องหลังความยุ่งเหยิงนี้ก็ยังมีความผ่อนคลาย และมีความสนุกสนานครื้นเครงที่แตกต่างกันออกไป ในช่วงท้ายหวังอี้ป๋อก็พูดนะคะบอกว่าหวังว่าจะได้เป็นประจักษ์พยานในงานแฟชั่นโชว์ของ Chanel 2024 ถึง 2025 Métiers d'Art ที่หางโจวที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ ในช่วงของวันที่ 30 นะคะ Bottle Joy มีอัปเดตด้วยนะคะวันนี้หวังอี้ป๋อมางานโฆษณาแบบล้วนๆ ก็มาเชิญชวนให้เราได้ซื้อนะคะสำหรับ Bottle Joy ขอบคุณหวังอี้ป๋อด้วยนะคะ แล้วไปส่งท้ายที่ Edifier เป็นเสียงของหวังอี้ป๋อนะคะว่าขอต้อนรับเข้าสู่ Edifier Radio ผม Edifier Brand Spokesperson นะคะหวังอี้ป๋อช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็นเรียนหรือว่าการทำงานเนี่ยมันราบรื่นดีไหม ก็สวมหูฟังแล้วก็ฟังเพลงที่ชอบสิครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นแล้วก็สู้ๆนะครับ ขอบคุณคุณยายคุณแม่คุณป้าแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนสำหรับทุกๆการสนับสนุนด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่ส่ง Super Thanks มาขอบคุณมากๆเลยค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ เราสามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าผ่านทางช่อง GuSu Land ได้สำหรับแบนเนอร์สินค้าที่ขึ้นนะพี่น้องก็กดลิงก์ไปยัง Shopee ได้เลยนะคะ สามารถจะกดสั่งซื้อได้ก็เป็นการสนับสนุนช่อง GuSu Land ไปด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับกำลังใจนี้นอกจากการดูโฆษณานะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ ส่งคอมเมนต์เข้ามา ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกคนแบบน่ารักมากๆ ฟิกเสียงเรื่องใหม่ของช่องเราก็มาแล้วนะคะแวมก็ตั้งใจทำมากๆ ในวาระพิเศษที่เซียวจ้านมีโซโล่อัลบั้มสำหรับโซโล่อัลบั้มแรกของเซียวจ้านอัลบั้ม我们ซีรีส์ฟิกช่องเรานะคะ เจ้าชายสุดสายหมอก My Love My Prince เซียวจ้านบทบาทของเจ้าชายยูเรนัสและหวังอี้ป๋อนะคะบทบาทของสายหมอกหรือว่าดรวาคิม เป็นซีรีส์ฟิกในแนวโรแมนติกคอมเมดี้และแฟนตาซี หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะ ถ้าชอบก็คอมเมนต์มาบอกบ้าง แวมก็จะตั้งใจทำแบบให้เต็มที่เหมือนเดิม ขอทุกคนมีความสุขมากๆในช่วงค่ำคืนนี้ คนที่ชื่นชอบรักเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อทุกคน ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านอย่างมากล้น สวัสดีค่ะ